เอาละครับกราบสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับนะจากรอบที่แล้วที่เล่นเบสไปครับก็มาต่อเนื่องกันเลยกับตัวละครฮอคินนะน่าจะยังไม่น่าจะยังไม่ได้ทำนะไอ้รอบก่อนที่เล่นไอ้เบสไปเนี่ยมันเป็นตัวละครสายเทคนิคอะหรือว่ามันมี combo อีก combo หนึ่งเออไม่ได้อธิบายไว้ด้วยเลยตอนนั้นนะ <laughs> โอเคตัวนี้จะไม่พลาดแน่นอนครับโอเค
俺の命日とは出ていない。
ไปกันเลย ฮอคินน่าจะเคยไลฟ์สดเล่นแล้วนะใช่ใช่ใช่โอ้ใส่อะไรไว้เยอะแล้วโอเคโอ้ด่านเดิมกับด่านที่แล้วเลยให้กับตัวที่แล้วนี่หว่าอ่าพูดผิด <coughs> โอเคครับ
味方の救出に向かう。
ผัง combo ผัง combo มาโจมตีธรรมดาห้า step โจมตีพิเศษสี่ step ครับไม่มีโจมตีกลางอากาศ
よし、頑張れ。俺は援護に回る。
อือหือลูกไปเริ่มเลยขออนุญาตมามาที่ที่ไม่มีคนโอเคครับเริ่มจากท่าโยโย่ก่อน
ストローマンに頼るまでもない。ストローマンに頼るまでもない。
เล่นการ์ดเล่นการ์ด
ストローマンに頼るまでもない。
น่าจะมีท่าเดียวนะครับโอเคต่อไปโจมตีธรรมดาห้า step หนึ่งสองสามเอ่ออะไรวะเดี๋ยวนะนับใหม่นับใหม่นับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคจังหวะที่สี่เป็นตวัดดาบหนึ่งสองสามสี่อ่านี่จังหวะสี่โอเคโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าเป็นหวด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 โอเคโอเคต่อไปโจมตีหนักครับ
悪くない。
อ่า
いいカードだ。悪くない。
โอ้เป็นการเสี่ยงดวงมีถังมีสายฟ้ามีน้ำแข็งมีลูกระเบิดด้วย
うん。
ถังสายฟ้า
うん。
ถัง
悪くない。
ลูกระเบิด
うん。
โอเคถังสายฟ้าน้ำแข็งลูกระเบิดโอเคโอเคโอเคสี่อย่างอ่าขอดูเป็นโจมตีเสยขึ้นก่อนแล้วกันนะครับบนตัวหมุนตัวหมุนตัว โอเคครับโจมตีอากาศนะครับโจมตีธรรมดา อืมม้วนม้วนพุ่งลงพื้น ฟันแบบม้วนพุ่งลงพื้น อืมเท่อยู่นะ ต่อไปโจมตีหนักครับกลางอากาศ
うん。
เหมือนกัน
悪くない。
คล้ายๆกันโอเค ต่อไปครับโจมตีพิเศษนะครับสเต็ปหนึ่ง
無駄だ。
ฟันดาบแล้วก็ ยิงการ์ดออกไป มาประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับสเต็ปสอง หนึ่งสอง อ๋อแจกการ์ดแจกการ์ด
うん。
หนึ่งสอง นะครับประมาณนี้ ต่อไปสเต็ปสามครับหนึ่งสองสาม
わらびでとこれまでだ。
อืม อาณาเขตอะไรเนี่ย หนึ่งสองสาม
わらびでと
ฟ้าผ่า มันจะเป็นอาณาเขตโชคร้ายนะ โอเคครับสเต็ปสี่ หนึ่งสองสามสี่ โอ้ฟันคือดาบไป หนึ่งสองสามสี่ โอ้ห้าคลื่นเลย โอเคครับคอมโบก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วไปเคลียร์ด่านกันดีกว่าดูซิเราจะทำอะไรได้บ้างตัวละครนี้ นี่ขอ จั่วการ์ด turn ของฉัน draw สร้างอาณาเขตอืม แล้วก็จั่วการ์ด อือหือลูกระเบิดหล่น นี่โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง turn ของฉัน draw เฮ้ยน้ำแข็ง เฮ้ยคืนดาบ เฮ้ยท่าท่าสีนี่เอาเรื่องนะ โอ้ยโดนน้ำแข็งโดนน้ำแข็ง แปลงร่าง หวด โอ้แล้วก็ปล่อยตะปู โอเค นี่ฟันคืนดาบเอ้ยท่านี้แรงว่ะ
つまらん。
守ってやれなかったか。
ใครอยู่ตรงนั้น แชง
退屈な世界をぶっ壊すための
turn ของฉัน draw นี่ลูกไฟตก
ようぜ。
นี่ฟัน turn ของฉัน draw เฮ้ยโดนลูกไฟ turn ของฉัน draw
望んだ舞台。
อือหือลูกไฟ แจ่มจริงๆตัวนี้ ไอ้ว่าจะไม่พลาดแล้ว คอมโบพิเศษ คอมโบพิเศษ ลืมลืมลืม
同じ四皇といえど
จังหวะที่เราใช้อ่า
カイドウさんほどではなかった。
ไอคอมโบพิเศษนะครับ แล้วเรากดโจมตีธรรมดาอีกหนึ่งครั้งมันจะเป็น จะมีท่าโจมตีพิเศษเพิ่มให้หนึ่งท่านะครับ อ่ะลองลองทดสอบกับอันคอมโบคอมโบที่หนึ่งเลย แล้วผมกดโจมตีธรรมดาเออมันจะเป็นการหวดดาบ
本当にありがとよ。
แจกการ์ดแล้วก็กดโจมตีธรรมดา เอ้ยมันจะหวดดาบ โอเค อธิบายแล้วนะ ไม่ลืมนะ รอบนี้ไม่ลืมนะ ไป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  โอ้โห ตัวใหญ่มาก คาตาคุริ turn ของฉัน draw
いいカード。
นี่แข็ง เห็นอนาคตอย่างนั้นเหรอ เห็นอนาคตอย่างนั้นเหรอ
本気でいこう。
โอกาสรอดของแกมีแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่ นี่ กราวิเดโต อือหือ ไอ้ท่านี้แรงมากเลย ดาบฟาง
こうなっては手の打ちようがない。今日は運がいい。
นี่ ฟัน ฟัน ติดคลื่นแล้ว ติดเอฟเฟกต์แล้วใช่ไหม
俺を怒らせるな。
turn ของฉัน draw อือหือ
援軍を
ใคร ใคร คอกได คอกไดในขี้ เอ้ยไม่โดนว่ะ แผ่ขึ้น โชคร้ายรอบตัว turn ของฉัน draw ฝาผ่า turn ของฉัน draw อีกรอบ อือหือ แปลงร่างสู้เลย แปลงร่างสู้เลย
誰だ
หวด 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 ก่อแตก ก่อแตก แจกการ์ด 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 turn ของฉัน draw อุ้ยลูกระเบิด แจกการ์ดอีกรอบ แจกการ์ดอีกรอบ โอ้ย
うん。
แผ่รังสีโชคร้าย
この地は俺が制圧した。
อุ้ย อื้อหือ เทิร์นของฉันรออุ้ย มันอยู่บนฟ้ามันอยู่บนฟ้าโอ้ย โดนทีเถอะโดนทีเถอะอืมโดนโดนอยู่ ลูกตะปูโดนอยู่ แทงคลื่นดาบอืม มาพวกนี้ติดเอฟเฟกต์แล้วถัง
うん。
โอ้ถังหล่นใส่หัวแค่นี้
占った通りの結果だ。本気で
ระเบิดพลังแล้วจ้ะ
これはまずい。
มีกันเยอะจริงๆมีกันเยอะจริงเทิร์นของฉันรอเฮ้ยลูกไฟ แรงแรงแรงลูกไฟแรง ตรงนี้เหมือนจะวุ่นวายกันนะ แผ่รังสีโชคร้ายอุ๊ย
失態を演じれば石になると思え。
โอ้ยโดนสกัดก่อนจะจบคอมโบ โบอาแฮนค็อก แปลงร่างเลย นี่นี่ใครบังใครดูบัง อุ้ยตัวละครมันเยอะจัง
してやられたな。
โอ้ติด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 
くだらん。この程度。
นี่แตกไปหนึ่งเบอร์เจส แผ่รังสีโชคร้ายแล้วก็จั่วการ์ดอืมลูกระเบิด จั่วการ์ดอีกรอบ ลูกไฟ ตายใครโดตาย ใครแฮนแฮนค็อกที่นู่นอย่าเพิ่งอย่า
勢いつきます。誰じゃ、わらわの虜を勝手に消したのは。
คลื่นดาบไปเทิร์นของฉันรอฟ้าผ่า ใครอยู่นั่นคนหนึ่ง
ちったやるようになったじゃねえか。
มีฮอก
スモーカーさん、これからも精進します。
เทิร์นของฉันรอ
これ以上被害を
นี่ลูกระเบิดสองลูกสามลูกอือหือ
共闘をお願いします。
あくまで共闘。海賊に借りを作るのは
แผ่รังสีโชคร้าย
だからな。
คลื่นดาบแตกแล้วเทิร์นของฉันดอลูกระเบิดดอยครั้งหนึ่งโอ้ยกระป๋อง เฮ้ยลูกระเบิด ฟ้าผ่าตาย แฮนค็อกแฮนค็อกแฮนค็อก โอ๊ยแข็ง
わらわの前に
มา เอาดาบฟางไปกินเลยจะตายจะตาย แผ่รังสีโชคร้ายเทิร์นของฉันรอ ฟ้าผ่าแตก ปิดฉากแปลงร่างหุ่นฟาง อันนี้เอ้ ใครใช้ฟ้าผ่าวะ
仁義を通した。これで争いが収まればよいがの。
โอ้โห เอส เอส
ついていた ようだな。
เอสเอส โอ้ ถือว่าดีนะ ตัวละครนี้ดี โอเคครับ ฮอว์คิน คอมโบดีทุก คอมโบดีทุกคอมโบเลย ไม่รู้จะตีตรงไหนดี อ่า ไม่มีอะไรแนะนำด้วย อ๋อ ตัวนี้มันดีนะ ไม่ แต่ว่าไม่ ไม่แนะนำให้เอาแปลงร่าง แปลงร่างหุ่นฟางมาใช้แทนระเบิดพลังนะครับ อันนั้นไม่ดี อันนั้นไม่ดี มันตีได้สเต็ปเดียวเอง โอเคครับ สำหรับ ตัวละครนี้นะครับ ฮอว์คินก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ตัวละครหน้าก็จะอัพลงอีกต่อเนื่องเหมือนกันครับ มารอ รอรับชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตัวละครหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ